ผมว่า เราต้องใช้วิธีสลายอิทธิพลกลุ่ม
แบบแยกประกบตัวต่อตัว
ใช่ เพราะว่าน้องๆ3คนเนี่ยอยู่รวมกันมันจะยากสำหรับเราในการล้วงลึกข้อมูล แถมแต่ละคนเนี่ยมีบาดแผลของตัวเองอีกเขาก็ต้องอยู่รวมกันไว้เพื่อที่จะปกปิดบาดแผล
แล้วใครประกบใครอ่ะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมคิดไว้หมดละ คนแรกครับสโลป สโลปเนี่ยหันมามองเราแล้วก็วิ่งไปเลยแบบไม่ห่วงเพื่อนพองั้นคนนี้ก็ต้องคนสวยๆอย่างเจ้
ได้ค่ะ
เนี่ยคนนี้เจ้อาสาเลยนะ คนที่สองซิกกี้ ซิกกี้เนี่ยหันมามองเราด้วยความท้าทายดูไม่กลัวอะไรเลยแล้วค่อยเดินจากไป ผมว่าคนนี้น่ากลัวสุด เพราะงั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เฮียดาม เฮียนั่นแหละผมไม่ไหวหรอก ส่วนคนสุดท้ายตูนเนี่ยหันมามองเราด้วยความตื่นกลัวก่อนที่จะวิ่งหนีไปต่างจากซิกกี้แล้วก็สโลป ผมว่าตูนเนี่ย น่าจะปิดกั้นมากสุด เพราะงั้นเป็นหน้าที่ผมเอง
โอเค ตามนั้น แล้วเราจะเริ่มกันวันไหนดี
งั้น พรุ่งนี้
เร็วไปเปล่า เราเพิ่งเจอไอ้3คนนี้เอง พรุ่งนี้เจออีก คิดว่ามันแปลกไป
งั้น มาเลยนี่
Very good.
ตามนั้น